นี่คือ
เบาเสียงลงหน่อย
นี่คือเรื่องใหญ่ที่คุณว่า
อืม นี่โรงเรียนมปลายฉัน เวลาเที่ยงของทุกวันรปภจะมาเปลี่ยนกะที่นี่ พวกเรามีเวลาหนึ่งนาทีในการแอบเข้าไป
เข้าไป ตามหาความทรงจำวัยเยาว์ของคุณเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เข้าไปเอาของอย่างหนึ่งโถเอ้ย อีกเดี๋ยวคุณก็รู้ค่ะ
เราหลิว
ฮะ
นี่วิทยุสื่อสารเป็นอะไรอ่ะ การเชื่อมต่อไม่ดีเลย
น่าจะมีปัญหานะรายงานเมื่อวานของนายฉันเขียนลงไว้ให้แล้วอ่ะใช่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 เป็นไปได้นะเมื่อวานฉันเขียนส่งไปแล้วอ่ะ
แบตหมดหรือเปล่า เออจริงสิความถี่ตอนนี้คือสองแปดห้า
ไปเร็ว
นายเขียนในหนังสือส่งมอบเวรด้วยนะ
สองแปด
ของที่ฉันต้องการอยู่ข้างใต้นี่ค่ะ
ขุดหลุม คุณคิดว่าตัวเองเป็นเออร์โกจริงเหรอ
อืม ไม่ใช่ค่ะ ใช้อันนี้ต่างหากอะ
เออเออ
เอ๊ะ ฮะฮะ อ๋อ เอ้ย
เฮ้ย นี่คือ
นี่คือนิยายสั้นที่ฉันเขียนสมัยอยู่มปลายอะ คิดไม่ถึงละสิที่จริงแล้วความฝันของฉันก็คือการเป็นนักเขียนนะ ดูเด็กน้อยมากใช่ไหมล่ะคะตอนนั้นฉันเขียนนิยายสั้นแบบนี้เอาไว้เยอะมากเลยเตรียมส่งไปสำนักพิมพ์หยวนเย่ แล้วตอนนั้นฉันก็ได้อ่านสวนสัตว์ที่หายสาบสูญของอาจารย์เจียงตอนนั้นฉันอุทานว่า พระเจ้าชีวิตนี้ฉันคงไม่สามารถเขียนนิยายแบบนี้ออกมาได้หรอกมีคนที่นำจินตนาการและตรรกะเขียนออกมาพร้อมกันได้ ฉันก็เลยยอมแพ้ผันตัวเป็นนักอ่านของอาจารย์เจียงแต่ฉันก็ทิ้งของพวกนี้ไม่ลงก็เลยฝังไว้ตรงนั้นน่ะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。